จ้าพี่น้องคะคลิปนี้จ้า พบพ้อกันอยู่ลีอยู่ตอนเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเอิ่นตอนเนาะจ้ะ วิถีชีวิตบ้านบ้านอีสานบ้านเฮาพาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินจ้ามื้อนี้ น่ามาเบิงมาเบิงพี่น้องจ้า ปลาสิหลายปานใดเนาะเขาตอนเนาะ มีแต่ปลากระแง่งอีกคือเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหอะออกสักก่อนจ้าพี่น้องจ้าคอยเบิ่งค่ะ
มาข้างขวบเนาะ
โอ้เริ่มเห็นความหลากหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเลียนทุบตับทุบตับแล้ว เนี่ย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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเอาขี้เหอะออกอีกจักหน่อยค่ะ นั่นนั่นนั่นมีปลาหยังแน่นอลิ้นตุบตับตุบตับแล้ว
ปลาสร้อยปลาสร้อย
โอ้ปลาสอยแม่ไข่ บุยเอาโซ่พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยแจ๋วค่ะพี่น้องจ้า อืมอู้สองตัวนี่เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวใหญ่ดอนนี่พึ่ง อาพี่โล แบบงามแบบงามพี่น้องแม่ไข่จ้า ว้าว
ไปประมาณสองกิโล
ประมาณสองกิโล ปลาสอยปลาขาวปลา กระแง่งแม่ไข่จ้า